ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกแล้วนะคะ วันนี้มาถ่ายคลิปนะคะของมิสทีนอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่งสั่งของได้มาแล้วนะคะ ตอนนี้ถ่ายถ่ายอยู่ที่ห้องที่หาดใหญ่นะคะ ก็อาจจะแปลกๆไปบ้างที่ไม่ได้อยู่ที่ห้องที่เมืองทองนะคะ เพราะว่ามาทำงานที่หาดใหญ่ ชั่วคราวค่ะ โอเคมาเข้าเรื่องกันก่อนละกันเนาะ วันนี้เรามีของมิสทีนมากมายที่ให้ทุกคนมามาลองเล่นกันนะคะ ก็เพิ่งได้ของมาแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่าเนาะ ของตัวแรกนะคะจะเป็นตัวเนี้ยค่ะ อ่านว่าอะไรนะ อ่านไม่ออก Snail ปะ Snow Snail วะ อ๋อ Snail ค่ะ มิสทีน Snail นะคะ เป็น เป็นตัวเมือกหอยตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้นะก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ผลิตที่ ผลิตจริงๆที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าส่วนผสมเนี่ยเป็นตัวนำเข้ามาจากเกาหลี สารสกัดจากเกาหลี แต่มาผลิตที่เมืองไทยนะคะ มากวนที่เมืองไทยเนาะ แพคเกจิ้งแบบนี้ เมือกหอยนะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวอธิบายว่าผลิตยังไงยังไงอีกทีนึงเนาะ สองร้อยกว่าบาทค่ะ แต่ว่าเห็นบอกว่าดีก็มาลองใช้ดู แต่ว่าเอมมี่ไม่เคยลองใช้นะคะ นี่ก่อนแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็เนื้อครีมจะเป็นสีขาวๆ เห็นไหม มองไม่เห็นอะอย่างเงี้ยเนี้ยค่ะ ขาวๆนะคะ ก็มันรู้สึกว่าสี่สิบ สี่สิบกรัมก็ประมาณนี้ ก็โอเคเนี่ย ก็ลองใช้ดู เห็นว่าใช้ลองแล้วดีก็ลองเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงเนาะ ถ้าดี ถ้าดีดีไงก็จะจะบอกกันอีกทีนะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง ตัวโฟมรกแกะนะคะ ตัวนี้ ก็จะบอกว่าเป็นโฟมแต่ผลิตที่เมืองไทยนะคะ เป็นโฟมรกแกะ เขาให้ซื้อคู่กับตัวนี้ เป็นตัวครีมรกแกะตัวนี้นะคะ ใช้ซื้อคู่กัน อันนี้ผลิตที่เมืองไทยจะเป็น product ของออสเตรเลียนะคะ ส่วนนี้เป็น product ของออสเตรเลีย ผลิตผลิตที่ออสเตรเลียเลย แล้วครีมรกแกะ อันนี้มันขายเป็นคู่รู้สึกว่าสองสามร้อยไม่แน่ใจ แต่ว่าก็ใช้ดีอยู่นะคะ นี่ product made made in Australia ของไทยแน่นอน นะคะ แล้วก็ผลิตที่ออสเตรเลียเลยนะคะ ประมาณ แปดสิบ กรัมตัวนี้นะคะ ก็เห็นเขาว่าดีก็มาลองดูก่อน ถ้าแพ้ก็จะบอกนะ ตัวนี้ นะคะ เนื้อครีมมันก็จะเป็นขาวๆเหมือนกันแหละ เหมือนตัวเมื่อหอยมาตะกี้นี้นะคะ ตัวนี้ อืม เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าไม่ดีก็จะมาบอกต่อนะ อย่าเพิ่งลองซื้อใช้เรา ถ้าคนแพ้ง่ายก็ต้องลองตรงข้อมือก่อนนะคะ ตรงข้อพับตรงนี้ ว่ามันแพ้หรือเปล่า แต่เอมมี่เป็นคนที่แพ้ยาก แต่ก็ไม่แน่เนาะ ก็ต้องลองดูนะคะ อย่างนี้ สองร้อยกว่าบาทนะคะ คู่กัน ลองสั่งดูนะคะ ก็แล้วก็ตัวนี้นี่ มิสทีน by อ้ำค่ะ เขาขายกันประมาณแปดสิบเก้าบาท แต่มี่สั่งซื้อในราคาสมาสมาชิกนะคะ อยู่ที่หกสิบห้าบาทเอง สามารถบดเดียวคือสามหลอดเลยนี่ มิสทีนอ้ำ ทาแล้วหนังหน้าเป็นเหมือนอ้ำนะคะ นี่สีชมพู สีชมพู อันนี้สี สีแดง สีแดง แดงนะคะ อันนี้สีส้ม สั่งมาสามสีรวดมาลองดูก่อนนะคะ ลองเล่นๆดูก่อนนะคะ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเปิดนั่งเปิดดู อันนี้เป็นแบบนี้ ข้างหน้าเปิดปุ๊บ มันก็จะเป็นลิป ลิปกลอส สีขาว แบบนี้ เห็นไหมคะ นี่ มันก็หอมๆเนาะ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นลิปกลอสนะคะ ลิปกลอสสีเข้ม ที่ชีบอกว่าให้ทำเป็นกากบาทเนาะ ตรงนี้ ตัวนี้นะคะ เป็นลิปกลอสสีเข้มๆ เปิดยากเลย นี่สีเข้มๆเห็นปะ สีเข้มๆนะคะ ให้ทา ให้ทาตรงนี้ ข้างในแล้วก็เอาลิปกลอสทาข้างนอก ปากคุณก็จะเป็นเหมือนอ้ำพัชราภานะคะ ตอนนี้ดูเวียงลอยแก้วอยู่ สนุกมากเลย ต่อไปเป็น อ่า sleeping mask นะคะ เป็นตัวนี้นะคะผลิตที่เมืองไทย เป็นแตงกวาค่ะ ตัวนี้ แล้วก็บาทนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าขวดขนาดนี้ประมาณ ห้าสิบ กรัม แต่เนื้อจริงๆที่ใส่แค่ครึ่งเดียว เพราะเมื่อกี้ลองบีบดูกว่าจะบีบแล้วเนื้อมันจะเด้งขึ้นมานานมาก เพราะว่าเขาบรรจุน้อยมากนะคะ ไม่ดี ไม่ดีเลยนะคะ คนที่ซื้อสินค้าพวกเกาหลีเออของญี่ปุ่นเนี่ย สังเกตง่ายๆเลย ของของเขาเนี่ย เปิดปุ๊บแล้วบีบมาเนื้อครีมจะโผล่มาเลย แต่ของคนไทยเนี่ย บรรจุนิดเดียวกว่าจะบีบมาถึงเนื้อได้ก็ ก็ใช้ ก็ ก็ใช้เวลานิดนึงเนาะ ของมันถูก ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้โลชั่นมิสทีนสำหรับขำๆทาตัวนะคะ เบาๆ แล้วก็ของที่จะมีแนะนำนะคะ เป็นครีมไลล่าค่ะตอนนี้ ทาตัวนะคะ ครีมไลล่า ทุกคนอาจจะรู้จักแล้วบางคนกันมันไม่รู้จักนะคะ ตอนนี้ สามร้อยกว่าบาท เป็นทาครีมทาผิวนี้ ให้ขาวสวยนะจ๊ะ ทาทั้งตัวเลย ไม่ ไม่ติดไม่หลุดไม่ลอกด้วยนะคะ ผสมกับครีมธรรมดาแล้วก็ผสมกันแล้วก็ทา มันก็จะติดมากกว่า แล้วก็มีตัวนี้ด้วย ไลล่าบีบีทาหน้า นี่ทาอยู่นะ เป็นบีบีทาหน้า สามร้อยกว่าบาทเหมือนกัน สามร้อยห้าสิบ ที่จำได้นะคะ ประมาณนี้ ก็ใหญ่อยู่นะ ใช้ได้นานอยู่ หอมด้วยนะคะ เป็นบีบี ผสมกับเบสของ เอ่อ The Face Shop ก็ได้ผสมกันนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วดีมากนะคะ โอเค ยังไงแล้วเดี๋ยวถ้ามาลองสินค้าแล้วอันไหนไม่ดีก็จะมาบอกต่อนะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครมีอะไรก็มาแชร์กันได้นะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ ตอนนี้หาดใหญ่อากาศเย็นมาก สิบเก้า องศาแน่นะคะ ยังไงแล้วทุกคนก็หลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ